สวัสดีด้วยนะครับทุกท่านนะฮะท่านกำลังรับชมเกม Don't Starve นะฮะกับผม Koonguy Channel นะฮะเกมอะไรนะเกม Don't Starve นะฮะเออเราต้องทำเสียงสำเนียงฝรั่งนะฮะ Don't Starve นะฮะ แหมนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนจะหาว่ากูแบบอ่านชื่อเกมผิดอีกนะฮะ Don't Starve นะฮะไม่รู้ถูกหรือผิดนะฮะอีเหี้ยนะครับกูทำคลิปกูไม่ได้เป็น dictionary นะฮะโอเคนะครับโอเคเรามาเล่นกันเลยดีกว่านะครับแหมจริงๆนะฮะ อ่าก็เกมนี้เกมแท้ Steam นะฮะก็ซื้อมานานแล้วล่ะนะครับ แต่ไม่เคย cast ไปครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวกดออกกันมันโอเค ก็เคย cast ไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับก็เห็นกระแสเรียกร้องก็ดีอยู่นะก็ดีอยู่ก็ใช้ได้เลยนะฮะโอ้โห แหมสี่เดือนแล้วที่อัพคลิปไปโอเคมาเราจัดให้นะฮะ มา new game มาครับเลือก character เราเล่นเป็น หมอนี่แหละครับวิลสันนะฮะ อ่าฮะเล่นเป็นวิลสัน custom world world แล้วเล่นโลกแบบปกติดีกว่าเนาะ โอเค อ่าอันนี้คืออะไร อ่า เราเล่นแบบปกติดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคเล่นแบบปกตินะฮะอย่าไปยุ่งกับมันโอเคเราเล่นแบบปกติดีกว่าครับมา รู้สึกว่าในผมก็ไม่ได้เล่นนานรู้สึกมันจะดีขึ้นนะมันจะมีการ generate โลกนะฮะ โอเคแต่ก่อนไม่มีนะ map เดิมเดี๋ยวนี้มีการ generate โลกด้วยเออโอเคอยู่ ผมก็ยังเล่นไม่เก่งเท่าไหร่นะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกัน วิวสันตื่นขึ้นมาพร้อมไป นอนหลับอยู่แล้วพร้อมมีชายแก่ๆมาบ่นนะฮะ อ่าก็มีนก จิ๊บจิ๊บนะฮะอ่า จับนกจับนก จับไม่ได้หรอกนะฮะ สิ่งแรกที่เราต้องมีในเกมนี้เลยก็คือ flint นะฮะ ฟินฟินพอง flint นะฮะ อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูที่แถบด้านข้างเนี่ยนะฮะเออมันทำเล็กลงนะ เออมันทำเล็กลงเหมือนกันนะเนี่ย นะครับอ่าเราก็มาดูนะมันก็จะมีนี่เห็นไหม ก็จะมีพวกเครื่องมือที่เขาบอกต้องการนะครับก็เนี่ยเกมนี้ก็ต้องเป็นเกมแนว survival เอาชีวิตรอดไปเรื่อยๆนะตายก็จบแค่นั้นแหละนะฮะก็เหมือนเล่นโหมด hardcore อะไรเงี้ย นะครับว่าเดี๋ยวเราทำขวานตัดต้นไม้ก่อนเราต้องมีกิ่งไม้กับ นี่ flint นะฮะ flint หาได้จากไหนกูก็ไม่รู้เอาเวนชิบหายแล้ว เราเล่น นะฮะ หาหาบนพื้นนั่นแหละอ่านี่เราเอาเอากิ่งไม้มานะฮะอ่าเอาหญ้ามานะฮะเผื่อเจอ เผื่อเจอเผื่อหิวก็จะได้กินเลยเอ้ยเจอแล้วครับ flint นะฮะ flint โอเคจีบหญิงไม่เคยได้ flint สักทีไม่ใช่นั่นมัน นั่นมันเซ็งจริงๆเอ้ยวัยรุ่นเซ็งของผู้เดชเดชอุดมโอ้ยเหี้ยแค่นี้กูจะลิ้นรัวทำไม อ่าครับ แหม เรายังไม่สามารถจับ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 เอ้ยจับนกได้นะฮะโอเคแหมกูจะลิ้นรัวทำไมเนี่ย นะครับอ่าไม่เคยนึกเลยว่าลิ้นกูจะรัวอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเราทำที่จับกระต่ายได้หรือยัง เราต้องมีอุ้ยเยอะอยู่นะเฮ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยปาก มันคืออะไร โอ้เหมือนเป็น fast travel นะฮะ เออว่าดีเหมือนกันนะเนี่ยไหนดู map ดิ เอาเวนแล้วกูไม่โผล่ที่ไหนเนี่ยเออช่างเถอะ แล้วกูมาอยู่ที่ไหนเนี่ย เออเดี๋ยวเราอยู่ที่นี่ได้ถ้างั้น ไม่ได้เล่นนานไม่รู้เลยนะว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ <laughs> เกมนี้ยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมากมายนะรู้สึกเกมนี้ที่อยู่ราคาที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า ดอลลาร์มั้งนะถ้าจะไม่ผิด ประมาณดอลหนึ่งก็อ่ะตีสักสามสิบบาทนะฮะ ก็สาม สามร้อยสามสิบกว่าบาทนะฮะได้สองคลีก็ เราสามารถเล่นเองได้ด้วยแล้วก็สามารถ ให้เพื่อนได้ด้วยนะฮะก็ต้องขอขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก็คือตังของกรูนะครับ เห็นเห็นคนเห็นคนเขาแบบคนดังเขามีสไตล์เขาเห็นมีผู้สปอนเซอร์กูก็มีมากนะฮะกูก็มีกระเป๋าตังกูทำไมอ่ะ เออเงินกูล้วนๆนะฮะเออ ก็ซื้อมานานละ แหม นะครับเกมดีๆก็ต้องหาโหลดไปบ้างมีอัปเดตแอปดงอัปเดตมันก็เออ ชิลนะฮะเออใครที่คิดจะโหลดฟรีก็ อย่าคิดเลยครับเกมดีๆอย่างนี้นะฮะ ซื้อเถอะครับจะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลานเผื่อลูกหลานท่านอยากเล่นท่านก็ให้ดีไป อืมนี่หูหล่อเลยกรู นกเยอะว่ะ นะฮะ แล้วก็ตัดต้นไม้ไปเรื่อยๆนะฮะเออผมรู้สึกว่าช่องไอเทมด้านล่างจะเยอะมากขึ้นนะฮะ จะเยอะมากขึ้น ถ้าสังเกตจากเวอร์ชันก่อนๆนี่จะน้อยมากนะฮะ มันเยอะไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเรามาทำอะไรเดียต่อไปเป็น ที่จับกระต่ายได้ยังเอ่ยพร้อมยัง ผมต้องการไอ้นี้อีกเยอะนะฮะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวผมเก็บไอ้พวกนี้มาให้หมดก่อนนะ อะไรจำเป็นไม่จำเป็นเดี๋ยวผมเคลียร์เอง แหมนะครับแล้วก็นี่ก็จะเป็นคอนนะฮะคอนเอาไว้ทำเหี้ยอะไร นี่เอาไว้ปลูกต้นไม้กูจำได้ เอ่อ คลิกเมาส์ขวาเพื่อปลูก อ่าโอเค ได้อยู่นะครับอ่าไป ตัดต้นไม้ดีไหมไม้เรามีสิบสี่อันโอ้ยไม่พอหรอกนะฮะ ไม่พอหรอก ตายเกิดใหม่มันก็ไม่พอ นะครับ ยังไม่เข้าใจเลยอุ้ยนี่จะข้ามแล้วจะข้ามแล้วครับดูดูแถบเวลาตรงนี้นะฮะ โอเคเฮ้ยก็คือเกมเนี้ยถ้ามืดแล้วเราต้องรีบสร้างหาที่อยู่ทันที ไม่ได้ไม่ไม่ได้เชิงว่าหาที่อยู่ก็คือ เราต้องสร้างนี่เลยนะฮะ เฮ้ยอ๋อนี่เป็นเกาะขนาดเล็กใช่ไหม อ่าโอเคโอเค เดี๋ยวเรากลับไปที่อยู่โลกปกติดีกว่าไหม มันจะทันไหมล่ะ ถ้าไม่ทันถ้ามันมืดก่อนผมก็จะ สร้างโคมไฟอยู่ที่นี่นะฮะไม่ใช่อะไรหรอก เดี๋ยวดูก่อนเชิงปริมาณ เอองั้นสร้างเป็น แคมป์ไฟดีกว่า นะฮะ โอ้โอ้อะไรโอ้โหที่เขาที่ที่ที่ขุดพังนะครับ แหม งั้นเรากลับรีบกลับโลกปกติดีกว่าเราไปหาหินที่โลกปกตินะฮะ เฮ้ยมีไม้ตกอยู่โอ้โหไม่เก็บ อึเสียดายของ มารีบวาร์ปรีบวาร์ปเร็ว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 วิ่งไปวิ่งไปวิ่ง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 ไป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 โอเคเออ โดดลงดิอืม โอเค นะมาหยิบ mixed berry โอเคครับ อืม อ่าแถวนี้ก็โอเคนะ ชึบอ่า มันยังไม่มืดไงมันยังไม่มืดก็ก็คือตอนนี้เราไว้วางใจตัวเองได้ นะฮะว่าเราน่าจะอยู่ได้ละมั้ง อุ้ยตรงนี้โอเคเลยนะทำเลที่เราจะปักหลักไว้ก่อน โอเคเดี๋ยวเราจะปักหลักอยู่ตรงนี้ก่อนนะ มันยังไม่มืดอ่ะ <laughs> จะปักรีบปักหลักทำไมมันเปลืองคบไฟมันเปลืองอะมันเปลืองของนะฮะ เนี่ยเห็นไหมเวลามันยังไม่ถึงตรงหลอดสีดำเลยตรงนี้มันแค่เตือนเตือนนะ ตอนนี้พอสร้างที่จับกระต่ายแล้วนะฮะ เออ เก็บแครอทมาไว้ล่อตาย กระต่าย กระต่ายคือตัวอะไรคือกระต่ายไงจะเป็นตัวอะไรตัวเฮียเลยไม่ใช่ กระต่ายก็กระต่าย เก็บมา อากาศดีนะ แม่อยากเข้าไปอยู่ในเกมจริงๆเลยเผื่อกูตายงี้เออกูจะได้ตายในโลกความเป็นจริงมั้งแบบเอ Sword Art Online อะไรเงี้ย แหมเฮ้ยเอ้ยโอ้โหช่วงนี้กำลังติดต้องเข้าใจ แม่อ่ะ ตรงนี้แหละ อืมสว่างปลอดภัยชีวิตปลอดภัยพกแคมป์ไฟ แคมป์ไฟเออชื่อง่ายดีนะแคมป์ไฟเออ ถ้าถ้าอ่านภาษาไทยก็ กองไฟเออเออง่ายง่ายดีง่ายดีง่ายดี อืมเก็บมา เนี่ยตอนนี้เราก็เทียบพร้อมนะฮะ อ่าแล้วก็มาดูในหมวด ใส่นี่เพิ่มนิดนึงเฮ้ยเฮ้ยมันมันต้องทีละนิดนะ อ่าเราสามารถใส่ไม้หรือพวก คบเพลิงสิ่งต่างๆไปเพิ่มได้นะฮะ แต่ถ้าเราเก็บพวกลูกเบอร์รี่มาเราก็สามารถเอามาทำเป็นอาหารได้ นะ โอเคก็ผมอธิบายไปตามที่ผมรู้นะที่เคยเล่นมา อันนี้เอาไว้ทำอะไรแดกแดกได้ไหมไม่ได้นะฮะเพิ่ม ไว้เพิ่มพลังงานแต่เราสามารถแดกเองได้เออก็เป็นงั้นไปนะครับ อันนี้คืออะไร Red crab Red crab เผาได้ไหมเฮ้ยไม่โอ้โหกูลืมกูลืมไปเลย ลืมมอง ช่างเถอะอ่าแครอทเอาเผาได้เหมือนกันนะจะเผา นะฮะเป็นแครอทเผานะฮะ มึงจะขวางหับป้อมเหรอ ขวางหับเตี่ยเองเลย อืม แค่นึงอย่างนึงโอเคเดี๋ยวที่เหลือเก็บไว้ลอกกระเตยกระเตยกระเตยแอสยาม จะลอกทำไมวะเดี๋ยวมันก็มาทับกูตายห่าหรอก โอเค ก็เช้าละเช้าดิ เช้าดิสัตว์อย่าให้กูหน้าแตกเช้า โอเค นะครับ ตอนนี้ก็เป้าหมายต่อไปก็คือการสร้างเครื่องนี้ครับ machine นะฮะเออเท่าแรกกูอ่านไม่ออกไอ้หลังก็รู้ว่า machine ก็ต้องการทองนะฮะแล้วก็หิน โอเค นะครับส่วนอาวุธ <laughs> เออนี่มีมีชุดให้ทำนะแต่แต่ไม่ต้องใส่หรอกนะฮะ เพราะว่ามัน มันคงไม่ใช่เรื่องนะฮะที่เราจะต้องที่นี่ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะต้องตามหาหิน หินนะฮะหินใช่จะให้ตามหาอะไรล่ะก็หินไง แล้วก็หาฟินไปในตัวนะฮะ แหมเก็บแครอทมานิดนึงอืม เดินสิเดินถ้าเดินตัวตัวในเกมเกมนี้มันก็ออนแอนลูกสะพานลอยจริงๆ อย่าลงอย่าลงไปนะอ่าโอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ยเตรียมรับกูเลย อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาลองท้าทายกระต่ายหน่อยนะฮะ เออว่ะเราไม่เห็นกระต่ายเลย <laughs> เรายังไม่เห็นกระต่ายอ่ะเราจะล่าไง นะครับนะงั้นเดินไปก่อน อืม พื้นแถวนี้นี่มันอะไรกันเนี่ยเอ้ยกระต่าย โอ้เจอหินแล้วโอเคถือว่าใช้เวลาคุ้มค่า กระต่ายเอ้ยเจอหมูด้วยหมู เออกระต่ายครับกระต่ายกระต่ายกระต่ายมึงจะ ไม่ลงรูหน่อยเหรอครับ ไม่คิดจะลงรูหน่อยเลย รูเลยอะไรเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย ไม่คิดจะเข้าหน่อยเลยเออเข้าไปเข้าไป เออนะครับแล้วก็คราฟอันนี้มา ที่ล่อกระเตยนะฮะกระเตยก็ก็กระต่ายอะทำไมอะ เออแล้วเราก็ เฮ้ยมันมันไกลไปมันไกลไป นี่ตรงนี้อ่านะครับเอาแครอทมาวาง อืม เสร็จกรูนะฮะ ระหว่างนี้เราก็ไปทำงานจะดำน้ำปลูกปะการังดูหนังเต้นบัลเล่เล่นฟีฟ่าออนไลน์ก็ได้นะฮะ ไม่ใช่มัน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 ไม่เยอะขนาดนั้นเราก็มาขุดหินรอนะฮะ อืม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  เก็บหินมาให้หมดอืม เฮ้ยได้อะไรเนี่ย นี่คือ เฮ้ยไอเทมใหม่เหรอ ไม่รู้เรื่อง กูไม่รู้นะนี่คืออะไร ไอเทมใหม่ นะฮะเอ่อเกี่ยวกันไหมไม่ใช่เลยนะฮะ บอกแล้วนะครับว่ามันมีอัปเดตบ่อยมากเกมนี้สิบวันครั้งหนึ่งอะถ้าจะไม่ผิดสิบวันหรือสิบห้าวันครั้งไม่รู้นะจำไม่ได้แล้วไม่ได้เล่นนาน นะฮะ เราอยู่ป้วนเปี้ยนอยู่นี้กระต่ายมันคงออกมาให้หรอกแล้วมั้งอ่ะตอนนี้ได้ทองมาแล้วเดี๋ยวหินอีกหนึ่งก้อน ก็จะสร้างเครื่องนี้ได้แล้วก็สร้างได้แล้วล่ะนะฮะแต่เรา ไว้ไปหาที่พักพิงของเราจริงๆก่อนอ่านั่นไงกระต่ายออกมาโดนแดกนะฮะ โดนแดกพ่อโดนจับนะฮะเครื่องนี้มันแดกได้ที่ไหนเรา อ่าฮะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อืม นี่แหละ อ่าวางไป โอเค เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเรา กูยังไม่ได้ล่ากระต่ายเลย นี่ โอเค แหมกูยังไม่ได้ล่อกระต่ายไปลงหลุมเลย แต่เราเห็นหมูไงนะฮะเห็นหมูประเด็นก็คือเห็นหมู นะครับเดี๋ยวเราจะไปตามจับหมูกัน ไม่ใช่อะไรหรอก เดินถ้าเดินไปตามทางนี้จะมีอะไรให้เนี่ย เดี๋ยวค่อยลองลองดูมามาลองดูมา มีเฮสนะฮะ น่าเจอบ้านหมูอุ้ย หมูบ้านหมูเยอะเว้ย สวัสดีครับคุณหมูสวัสดีครับ เฮ้ยอะไรอะ โอเค เราดู อ่าเหมือนเราจะต้องหาอะไรมาทุบบ้านเขานะ เวน อยู่หมูบอกกูอยู่ของกูดีๆมึงมาทุบบ้านกูทำไมอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยแถวนี้ก็โอเคว่ะเฮ้ยเฮ้ยผมว่าผมอยู่แถวนี้ดีกว่า โอ้โหมีอะไรด้วย นะฮะ หมูเหมือนเหมือนหมูจะบอกให้เราไปไกลๆเหรอ อ้าวเวน เฮ้ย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 หมูเข้าบ้านกันแล้วนะฮะ อ่าในเมื่อแถวนี้มันใกล้มืดงั้นเดี๋ยวเราสร้างอีเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยแล้วกัน นะครับเราจะปักหลักอยู่แถวบ้านหมูเนี่ยแหละนะฮะ เห็นไหมเมื่อเราสร้างอันนี้มาปุ๊บเราก็สามารถสร้างอะไรได้มากขึ้นนะฮะนี่ก็คือเหมือนประมาณโต๊ะ crafting ของ Minecraft อะ ก็เหมือนจะเป็นโต๊ะที่ อุปกรณ์ที่สามารถให้เราสร้างอะไรได้มากขึ้นนะครับอุ้ยหินต้องการอีกหกอันว่ะ เฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องหินหินนี่หกอันหินหินนี่หกอัน เฮ้ยเฮ้ยกระต่ายโดนจับมันใช้เวลาไหมมันนี่กระต่าย วางไว้ หมดแล้วเหรอหิน ชิบหายเลยดิ อ่าสร้างคบไฟอากาศไปอยู่ไปก่อนแล้วนะฮะ ชีวิตกูไม่เร่งรีบนะฮะพี่ตูนบอกชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอ แล้วหมาก็เห่าห้อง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  กูควรประทับใจดีหรือไม่เนี่ย เฮ้ย วางให้กูหน่อยอ่าสว่าง เฮ้ยโหเฮ้ยอยู่แถวนี้กูไม่อดตายเนี่ย ไม่อดตายวะ นะฮะเออมีอะไรให้กินตลอดปีเลยอะ เฮ้ยอือหือนะครับ ชักชอบแถวนี้แล้วเด็ก แหมบ้านหมูนี่มันมีไว้ทำอะไรเนี่ยชักสงสัยแต่ที่รู้บ้านหมูเราต้องทุบความรู้สึกนะความรู้สึก เอ้ามีมีตัวนั่นด้วย กูรู้กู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 ตัวที่อะไรเนี่ย นะฮะ หายไปเลย นะฮะ แหมเราอยู่แถวนี้เราไม่ต้องกลัวนะครับ เราต้อง สร้างเนี่ยอะไรวะ เดี๋ยวขึ้นมาดูกัน เนี่ย hammer นะ hammer ก็ต้องสร้าง สร้างสร้างสร้างไอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะดูดูดูจากโครงโครงเงาเนี่ยเห็นไหม ไอที่ขาดไปสองอันก็คงเป็นเชือกนะครับเชือกต้องเอาอะไรสร้าง เอาใช้สมองอันน้อยๆคิดแป๊บนึง แป๊บนึงกำลังจ้องกำลังจ้องหน้าจอ ว่าอันไหนมันคือเงาของเชือก เอเชือก เนี่ยไม่ใช่ไม่มีการพาวเดอร์ มัมมัมจกมกมัม เกี่ยวอะไรกับมัมจกมกวะ เนี่ย โอ้ใช้อันนี้เยอะอยู่ เอาเวนเอมไอเทมไอ้นี่นะฮะ เฮ้ยเฮ้ยทำอาหารกัน โอเค สร้างสร้างสร้าง อ่า เก็บแล้วก็รีบเติมเชื้อเพลิงนะฮะ เติมอีกนิด อ่า โอเค อยู่ได้ละ นะครับ นะตอนนี้เราก็มาสร้างไอ้นี่ต่อ เชือก อืม ตอนนี้เราก็มีปัญญาที่จะสามารถสร้างอันนี้ได้แล้วนะครับ ขวานนั่นเอง เออ ค้อน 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 เงาค้อน เงาค้อนอยู่ไหน เงาไม่โกรธเรานะฮะ เพราะอะไรเหรอ เงาค้อน ไอ้เงาไม่เคืองดิ เพราะเงามันคล้อน ทุย อ่า แล้วไอ้เงาคล้อนนี่มันอยู่ไหน อ๋อ นี่ปะ เฮ้ย มัน <laughs> นี่กูหาค้อนไม่เจออีกแล้วอันเนี้ย นี่ก็สร้างดิ นี่ก็เป็นคล้อน อ่า ต่อมาเราก็ต้องสร้างกระเป๋านะฮะ กระเป๋า กระเป๋าเพื่อให้ เรามีช่องเก็บของมากขึ้น และไอ้เงาของกระเป๋านี่มันคือ เหลือมาจากอีกเครื่องงี่เง่านี่กัน ซิไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่วอลละ ถ้าจะวอลนั้นมันต้องเพดเดิลป๊อปแล้ว ถุย เพดเดิลป๊อปเกี่ยวที่อะไร ไม่ใช่ ไม่ใช่ผู้สนับสนุนนะฮะ อืม ตอนนี้เราถึงจะเช้าแต่เรากำลัง สงสัยอย่างหนึ่งในการคราฟ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ากระเป๋า นี่ไง backpack โอเค ต้องการอันนี้อีกสี่อันนะฮะ แล้วก็ไม้ไม้ ไม้เบาบางๆสี่เหมือนกัน อีกสองอัน อ่า อีกอันเดียวก็จะได้ละ backpack อ้าวเวน ทำไมอ่ะ อ๋อ ต้องใช้ machine ในการสร้างนะฮะ machine นี่ กูเกลียดหมูจริงๆ เฮ้ย อือหือ ได้ขี้หมูด้วย อ่า เฮ้ยเวนอะไรเกิดอะไรขึ้น อ๋อ ตัวละครเราหิวไปนึง กูว่าแล้วกูลืมอะไร โอ้โห กูว่าแล้วกูลืมอะไรไปอย่างนะฮะ โทษโทษ กูว่าแล้วนะฮะ เหมือนเล่นมานี่เหมือนลืมอะไรไปอย่างนะฮะ กูรู้เลยอะ <laughs> เล่นมาไม่ให้ตัวละครเด็กที่อะไรเมื่อไม่ตายก็บุญหัวแล้วนะ เฮ้ย เก็บมา อืม backpack กระเป๋านั่นเอง อ่า แล้วก็จะมีช่อง inventory เก็บเพิ่มขึ้นมานะฮะ ตอนนี้เราทำอะไรดี เรายังไม่ เราจะลองเอาค้อนมันหาหาประโยชน์ของค้อนหน่อยไหม อ่ ถ้าจะไม่ผิดค้อนไว้สำหรับทุบบ้านนะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวมาลองทุบดู เนี่ยเห็นไหมมันทุบได้นะฮะ นี่เมื่อทุบได้ปุ๊บเราก็จะได้ไม้มานะฮะเราก็จะได้ หนังหมูเหรอ หนังหมูนะ อ่า ก็ประโยชน์ของมันแล้วก็เนี่ย ดูดูแล้วกัน อันไหนที่ขึ้นบอกเออนี่แหละอันนั้น ไม่ใช่เลยหรอก เห็นไหม จะสร้างป้ายต้องต้องการไม้ของบ้านหมูอะไรเงี้ย อืมมันก็มีนะมันก็มีส่วนดีอยู่ แต่ก็มันไม่จำเป็นไง นะฮะ เฮ้ยอะตัวอะไรโดนจับอะ แหมโง่จริงอือหือกระต่ายนี่มันโง่จริงเลย กระต่ายเป็นสัตว์ที่โง่ที่สุด ตั้งแต่กูรู้จักมาฮ่าฮ่า กูวางกับดักไว้เฉยแม่งเข้ามาติด อะไรที่โง่ปานนั้น เดี๋ยวมึงโดนโดนกระต่าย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 ทองคำไม่ญาติพี่เอกเอกหรือเปล่าเนี่ย โจโจผมบ้านผมไม่ได้ร่ำไม่ได้รวยอะไรอย่างเงี้ย แม่ผมอาสาพาช่วยให้ชีวิตลูกนั้นเจริญผมเป็นคนมีไฟผมเป็นคนหน้าใหม่ นะ ที่ต้อง จะบอกว่าจะจะเดินไปตบสักหน่อยเสือกนี่ อืม นี่คงไม่จำเป็นอะไรเท่าไหร่ อืมไปเถอะขึ้นข้างบนนะฮะ อืม เนี่ยแหละเก็บนี่มา เก็บมาเรียบร้อย อืม ดูสำรวจดูว่ามีอะไรบ้างมีเบอร์รี่โกจิเบอร์รี่ แหม ถ้าไปอยู่อาสละอาสยามก็จะเป็นบลูเบอร์รี่อาสยาม ทุยไม่ใช่ นี่มันเบอร์รี่อย่างเดียว สีแดงน่าจะเรียก red berry นะเฮ้ยนี่คืออะไร อืมเก็บหญ้ามาหญ้าเยอะมากนะฮะเผื่อใครหิวผมจะได้ให้กินเท่านั้นแหละ อืม เสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยเดินกลับไปแถวบ้านหมูนะ รู้สึกว่าหมูมันจะมีอะไรออกมาให้เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเฮ้ยไม่ใช่ดิ อะไรว่าที่เราเก็บมาจากหมูตะแก มีปะ มีดิถ้าจำไม่ผิดมีมีมีนะ หรือผมคิดไปเองวะนี่นี่นี่ เนี่ยมันคืออะไรวะ แดกได้ปะไม่ได้เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยคิดกันอีกที มันมันไม่ใช่อุจจาระหมูนะ ถ้าอุจจาระหมูมันน่าน่าตาน่าทุเรศกว่านี้ผมว่า นะสร้างขวานกัน ชึบอ่าเดี๋ยวเรามาตัดต้นไม้กัน นะครับ ก็เกมนี้มันก็เอาชีวิตรอดเรื่อยๆนะก็เออเดี๋ยวก็ ถ้าว่างเดี๋ยวก็จะถ่ายเป็นซีรีส์ออกมารับชมกันนะครับ อืมนี่ก็มืดแล้วนะฮะมืดอีกแล้วไวชิบหาย เออ กูไม่ทันทำเพี้ยอะไรเลยในวันๆให้ชีวิตกู พับไร้ไร้ประโยชน์เหมือนชีวิตจริงเลย เดินลงมาลงมา อืม แหมไก่อันเนี้ย ไกลอยู่พื้นที่แอเรีย เออแม่งไก่อะไก่ไม่ใช่ก็ไม่ไก่ ทำไมกูเดินไปไกลอย่างวะ ถ้าหลงมาทำไง นี่มีเห็ด ช่างมันปะไร เราไม่แคร์อยู่แล้วเพราะฟังไม่ค่อยออก ไม่อะไรอะ มันคือเหี้ยอะไรเนี่ย มันคือเหี้ยอะไร โอ้โหเยอะไปหมด โอ้โหมีรังผึ้งด้วย อือหือมีเนื้อเน่า เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะ โอ้โหมี ออคโตปัสด้วยนะฮะ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหโดนตบ มันโหดร้ายจริงๆ อืมข้าไม่กล้าต่อล็อกต่อกรนะเจ้าเลยนะเนี่ย อืม ตั้งเต็นท์อยู่เนี่ยแหละนะฮะเออความจริงด้านล่างก็มีไม่ใช่เหรอวะ เออ รังเกียจกูกันขนาดนั้นเลยเหรอเดินมาถึงปิดไฟใส่เลยอะ อะ อะ ไปหาคนบนบ้านด้วยอืม กวนตีนนะสัตว์ กวนส้นตีนนะ ไม่ใช่กวนส้นตีนธรรมดากวนส้นเตียนกวนส้นเตียน อืม ยิงหัวนี่เดี๋ยวเราลองทุบมา โอ้เดี๋ยวเรา ไว้ไว้ต่อไว้เทปหน้าแล้วกันนะฮะเดี๋ยวคืนนี้เราก็จะต้องเอาชีวิตรอดกันไปก่อน มา อยากรู้ว่าเราจะจบอย่างไรเท่านั้นแหละเพราะเกมนี้การตายของแต่ละครั้งจะไม่เหมือนกัน หิวตายบ้าง โดนมอนตบในความมืดตายบ้างอะไรเงี้ย โอเคตอนนี้เราก็มามานิทานรอบกองไฟมันใช่เรื่องไหม แหมเสียดาย อีนี่เอาอีกแล้ว สักทีไม่สักทีทุบบ้านทิ้ง มาก็มาเผาอาหารที่เราเก็บมาได้มาดีกว่านะเบอร์รี่เนี่ย เนี่ยฮะ โอเคนะฮะไปอยู่เบอร์ไปอยู่อาสยามซะนะฮะไม่ใช่ แหมเดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดนนะฮะเดี๋ยวมีดราม่าแฟนคลับ บลูเบอร์รี่อาสยามถล่มแนว เด็กผู้ชายคนหนึ่งแหมจริงๆเดี๋ยวเละเทะนะฮะ อืม เรียบร้อยสิบห้าอันโอ้โหแดกได้อิ่มถึงชาติหน้าดูดิ อือหือดูหลอดเพิ่มนะฮะ นี่ก็จะเป็นค่าแบบนี่ที่เราไว้สำหรับคราฟ คราฟของนะฮะ ถ้าจะไม่ผิด อ่ะแดกมา เกมนี้มันเอาจริงๆถ้าเกิดเอาเกมนี้กับ Minecraft นี่ผมว่าเกมนี้ความเข้าใจได้ยากมากกว่า Minecraft นะ เพราะว่าบางสิ่งบางสิ่งบางอย่างนี้ยังคือไอเทพมันจะมาเป็นแบบเงาๆให้แบบให้เรางงอ่ะเออคือแบบมันไม่เหมือนกับ Minecraft ตรงที่ว่า Minecraft เราได้ไอเทพมาเออเรายังพอแบบ เอ๊ะเอาเปรียบเทียบ Terraria ดีกว่าถ้าเป็น Terraria เรายังพอถามแบบ ไกด์ได้ว่าเอออันนี้ไว้สร้างอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่จะไม่มีคนคอยช่วยเราเลย <laughs> นะฮะเออเราตัวคนเดียวล้วนๆนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราลองสู้หมึกออคโตปัสดูนะฮะ เฮ้ยหมึกออคโตปัส เนี่ยหมึกออคโตปัสโอ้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 ไอ้เหี้ย เวนห้าวเป้งเกินไป งงเลยแค่จะลองสู้หมกหมึกออคโตปัส นี่มึงตบกูถึงตายเลยเหรอหมึกออคโตปัส เอาเหอะนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ ก็ ขอขอบคุณมากที่รับชมนะฮะ ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะจะเป็นเกมอะไรก็รอลุ้นรับชมนะฮะ ไม่รู้ว่าเกมนี้จะต่อดีไหมนะ กูเงิบ กูโดนปลาหมึกฆ่าตายอย่าไปบอกใครนะว่ากูโดนปลาหมึกฆ่าตายกูอายเข้าใจอย่าไปบอกใครหรอกว่ากูโดนปลาหมึกฆ่าตายโอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ปุ่ม เอฟ เก้า ไหนวะอ๋อเจอแล้ว